น้องณดาลูกแม่กบค่ะ เริ่มฉายแววนางเอกแล้วล่ะค่ะ น้องณดาลูกสาวแม่กบโตเป็นสาวแล้ว เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความเป็นนางเอกมากขึ้นค่ะสำหรับน้องณดา ลูกสาวของแม่กบสุวนันท์แล้วก็คุณพ่อบุ๊กดนุพรที่ตอนนี้โตเป็นสาวน้อยในวัยสิบขวบกันแล้วทางด้านคุณแม่กบกับพ่อบุ๊กเองก็ดูแลส่งเสริมน้องณดาทั้งในเรื่องการเรียนและกิจกรรมกีฬายิมนาสติกด้วยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ ความสวยได้คุณแม่มาเต็มๆ ล่าสุดคุณแม่กบเองได้ออกมาเผยภาพน้องณดาและน้องณดลพร้อมข้อความว่าเปิดเทอมวันแรกค่ะ พี่ณดาขึ้นหกเยีย แล้วก็น้องณดลขึ้นสามเยีย เปิดเทอมแล้วเรียนออนไลน์ เรียนให้สนุก ตั้งใจเรียน อดทน และสู้ๆนะ เด็กๆ จะเป็นยังไงสำหรับความสวยของน้องณดา เรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ